สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Android PC Gamer นะครับผม วันนี้จะมาสอนบีบอัดไฟล์นะครับ นะฮะ จะมาสอนบีบอัดไฟล์นะครับ ต้องมี ES File Explorer นะครับ หาโหลดได้ใน Play Store นะครับ นะหาโหลดนะครับใน Play Store นะครับผม ก็ไปหาไฟล์ที่คุณจะบีบอัดนะครับ สมมุติผมจะเอานี่ครับ SCR Pro 2 นะครับ เป็นแอปอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณจะบีบอัดนะครับ ให้เรากดค้างไว้ครับ แล้วคุณก็กด 3 จุดตรงนี้นะครับ คุณก็กดไปที่บีบอัดนะครับ ออกไป แล้วคุณจะเอาไฟล์ประเภทแบบไหนนะครับ ผมจะเอาประเภทแบบ zip นะครับ ก็บีบอัดนั่นนะครับ รหัสผ่านนะครับ คุณจะเอาไหนครับ ผมก็จะเอาทางนี้ครับ ตกลง แล้วก็รอมันบีบอัดนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วผมจะตัดตอนบีบอัดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ พอบีบอัดเสร็จแล้วมันก็จะได้ไฟล์มาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ลองแตกไฟล์ดูนะครับ แตกไฟล์ดู เห็นไหมครับ เราก็ต้องแตก ถ้ามันแตกไฟล์ไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวแอปมันอยู่ครับ ให้เราแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ตัวอื่นนะครับ ไฟล์ตัวอื่นนะครับ เลือกเส้นทาง ผมจะแตกไฟล์ไปที่ฟอนต์นะครับ ไปที่ฟอนต์ กดตกลง กดตกลงไหม เห็นไหมครับ มันจะให้แสดงรหัสผ่านนะครับ คุณก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้นะครับ เรียบ บีบอัดแล้วเราก็สามารถเอาลิงก์ไปให้คนอื่นโหลดของเราได้ครับ เราก็แค่อัพไฟล์ลงเมกาแล้วก็เอาลิงก์ไปแจกคนอื่นนะครับ อัพไฟล์ลงเมกาผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ ด้วยคลิปก่อนๆนั่นเองครับ นะครับ ก็มาบอกเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม channel ของผมนะครับ สวัสดีครับ